เฮ้ย
เขาเขาพยายาม มาแล้ว
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
ผมเป็น
กังฟูไหม
โอ้
เฮ้ย
ซิง
โอ้โหมาทุกกระบวนท่าเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย ทำไมทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมปากกา
<laughs> ทำไมมันมาทุกกระบวนท่าเลยวะ
ไหน
กังฟูไหมซิง
ไม่ไหนบอกว่า
<laughs>
ไหนบอกว่าในนี้ไม่มี
เฮ้ย ซาววซาววซาววมันแล้วแต่เทคนิคคนซาววซาวว
อ๋อ
สวอ
สแปมเลยสแปม
ไม่เอา
สแปมมัน
ไม่มันไม่เท่ อุ๊ย
พี่ชายเขาดัน
ไม่เอา
จับเคียวมันต้องเบียวไว้ก่อน
โอ้ยชิบหายละ
เกือบ
เฮ้ยกูไม่โดน ไม่เนี่ย
อ่า
เอาแล้วคุณออตโต้
เอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้ว
ต้อง
เอาแล้ว
คนนี้อลีเก่า
คนนี้ตัวเด่นตัวดัง
มาแล้ว
เออคุณเล่นผมทีเผลอได้ไงอ่ะเฮ้ย
โอ้ยไม่คิดว่าออโต้จะเสียงหล่ออย่างนี้ เฮ้ย เลิกกูตั้งนานระดับกู
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายยังไงเนี่ย
เอาลองดู
น่าน่ะดูถูกกูเดี๋ยวกูเล็ดเล็ดกูคุกเล็ดกูคุก
ดูถูกกันเองแล้วเนี่ย
เอาแล้ว เอาแล้วทีมเดียวกัน
ทีมทีมนี้ไม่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 ได้มีความสามัคคีเลยทีมนะขายดีถนัดรองเท้าที่สุด
ตัวตึงอาดิโดส
อาดิโดส
ตัวให้เป็นอะอาดิโดส ผมใส่ไนกี้นี่ไงไนกี้
<laughs> แบบ เชนดอสไกลเลยอะ บ้านะ
ทำไมทำไมพี่ไม่ปิดฉากสักทีครับ
โดนโดนโดนยาวมึงมึงต้องแก้แก้แค้นให้เพื่อนนะเว้ยสิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะจัดการให้เดี๋ยวกูจะใช้ท่าที่โหดร้ายที่สุด
โอ้โห
โอ้ยกูเลย
เออ
ผมขอไฮไลท์หนึ่งจังหวะได้ไหมครับ
เออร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 อเขา
โอ้
โอเค
โอ้
Battle Boot
เก็บสามมะเนี่ย เก็บสามมะเนี่ย
โอ้โห infinite combo มาแล้ว โอ้โห
ได้เห็นแล้ว
โอ้ย
ไม่เห็นแล้วเห็นเห็นกับตัวกูเองเนี่ย โอ้กูเกลียดท่านี้
โอ้ย
อืม
เหนื่อยมันจะปวด
โอ้ยเกี่ยวผิดทางโท เศร้าเลย
อะไรนะ อะไรนะ โอ้ยอ่ะ
กด Sig มันไม่เท่
ผมกดติ๊กพันนิดไปแล้วร้อยกว่ารอบ
<laughs> ได้
ไม่อยากจะเรียนนะ
กะกะจะรีดอยู่
โอ้ย
เคียว
ยิงก็นิ่งสู้ผมเลยอะ
<laughs> นิ่งสนิท
ไปจอยไปจอย
อืม
เทพปล่อยจอย